เราก็ได้ไตร่ตรองเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายมันก็มีสองมุม ถ้าหากว่า อยู่ๆก็ลาออกไปทิ้งปัญหาไว้ก็จะกลายเป็นการหนีปัญหา นั่นก็เป็นความไม่รับผิดชอบประการหนึ่งเพราะฉะนั้น เราก็ คิดกันว่าเมื่อเกิดปัญหาขึ้นแล้วเกิดในยุคเราก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหา นะครับให้เสร็จสิ้นลุล่วงไม่ใช่ปล่อยปัญหาทิ้งไว้ให้คน รุ่นต่อต่อไปหรือให้คน อื่น ต้องรับผิดชอบ ขออนุญาตที่ จะเรียนให้ทราบนะครับ ในฐานะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ผมขออนุญาตที่จะเรียน ต่อ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่ากรณีที่เกิดขึ้น ที่เกี่ยวข้องกับ คุณปริญพานิชภักดิ์นั้น ผม รู้สึกเสียใจ อย่างสุดซึ้ง และต้องขอถือโอกาสนี้ กราบขอโทษต่อ ทุกสิ่ง ที่เกิดขึ้น ในกรณีที่ เกี่ยวข้อง มาถึงบุคลากรของพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ย ผมต้องขอเรียนว่า ผมมีส่วนสำคัญ ในการนำคุณปรินทร์เข้าพรรค แม้ว่ากระบวนการ จะต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการบริหารพรรค และการดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าพรรค จะต้องผ่านการลงคะแนน ให้ความเห็นชอบ จากที่ประชุมใหญ่ของพรรค ก็ตาม หรือแม้แต่กรณีที่ เราไม่อาจจะทราบการล่วงหน้า ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไร แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา ในยุคที่ผมเป็น หัวหน้าพรรค ก็ หนีไม่พ้น ที่ผมจะต้องรับผิดชอบ นอกจากนั้นก็ หนีไม่พ้น ที่ผมจะต้อง ร่วมกับคณะกรรมการบริหารพรรคในการที่จะต้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ให้ดีที่สุด สิ่งที่ เป็นจุดยืนของพรรค ที่ผมต้องขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบตรงนี้ ก็คือว่าประการที่หนึ่ง พรรคมีจุดยืนชัดเจน ในการต่อต้านการ คุกคามทางเพศ ประการที่สองก็คือ พรรคมีความ ชัดเจน ในการต่อต้านการใช้ความรุนแรง ต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัว รวมทั้ง ในการต่อต้านการเลือกปฏิบัติเพราะเหตุแห่งความแตกต่างระหว่างเพศ สำหรับกรณีของคุณปริญ ก็ขอเรียนให้ทราบว่า พรรคจะไม่เข้าไปปกป้อง และขณะเดียวกัน ก็ขอเรียนให้ได้รับความสบายใจ ว่า พรรคจะไม่เข้าไปแทรกแซง ใดๆในกระบวนการยุติธรรม เพราะถือว่ากระบวนการยุติธรรมจะทำหน้าที่ในการที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริง และถือว่าเป็นกระบวนการที่ เป็นที่ยอมรับได้ ของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ที่สำคัญ ก็คือว่า พรรคก็จะไม่เพิกเฉย ดูดาย ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ สิ่งที่ จะดำเนินการก็คือ พรรค จะ ดำเนินการ ในเรื่องนี้ ดังต่อไปนี้ นั่นคือในประการที่หนึ่ง จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ตรวจสอบ กรณีที่เกิดขึ้น แม้ว่าคุณปริญจะได้ลาออกจากพรรคไปแล้ว รวมทั้งสมาชิกพรรคแล้วก็ตาม โดยคณะกรรมการชุดนี้จะมีหน้าที่ในการ ตรวจสอบข้อเท็จจริง กำหนดมาตรการป้องกัน มาตรการในการแก้ไขปัญหา และมาตรการในการเยียวยา ให้กับผู้ที่ได้รับความเสียหายต่อไป มาตรการป้องกันที่ว่านี้ก็รวมถึงมาตรการในการที่จะตรวจสอบ คุณสม คุณสมบัติของผู้ที่จะ เข้ามา ทำหน้าที่ในพรรค นะครับนอกเหนือจาก ที่กำหนดไว้ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ที่มีอยู่แล้วในการที่จะต้องตรวจสอบก่อนการรับเข้ามาเป็นสมาชิกพรรค นะครับ โดยจะได้ มอบหมายให้ ดอกเตอร์รัชดา ธนาดิเรกได้ทำหน้าที่เป็นประธานคณะทำงานในเรื่องนี้ และ ในประการที่สองก็คือว่า พรรคก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบกรณีการโพสต์ในไลน์ ของพรรค โดย จะได้มอบให้รองหัวหน้าพรรคภาคเหนือ คือ คุณนราพัฒน์แก้วทองได้เป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้ ต่อไป อย่างไรก็ตาม สำหรับ กรณี ที่ ผม ดำรงตำแหน่ง เป็นประธานคณะกรรมการ สองชุด ในรัฐบาล คือคณะกรรมการ ส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศ คณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบาย สตรีแห่งชาติ เพื่อป้องกันการเกิดผลกระทบ ต่อการปฏิบัติหน้าที่ ผมก็จะได้ ขอลาออก จากประธานคณะกรรมการทั้งสองชุดนี้ต่อไป แล้วก็ต้องขออภัยท่านนายกด้วยที่ไม่ได้แจ้งให้ท่านทราบก่อนที่จะมาแถลงข่าว นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ เรื่องที่จะขอ กราบเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบครับ เชิญครับ
เรื่องของคุณสมบัติที่จะตรวจสอบของสมาชิกเพิ่มค่ะ คุณจุรินทร์คะนี่ขออนุญาตขออนุญาตเรียนถามเลยว่า คือพรรคจะให้ความสำคัญแล้วก็จะตรวจสอบคุณสมบัติเรื่องของบุคคลที่จะมา ทำงานกับในพรรคเรื่องชู้สาวรวมถึงเรื่องที่มันมีเรื่อง เรื่องข่าวโลกีเรื่องที่มันเสื่อมเสียกับพรรคเนี้ยอันนี้จะตรวจสอบอย่างอย่างอย่างเข้มงวดเลยใช่ไหมคะคุณจุรินทร์
อันนี้ปกติในการรับสมาชิกเข้าพรรค ก็มีการตรวจสอบคุณสมบัติ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ซึ่งมีกำหนดไว้ในใบสมัครสมาชิกพรรคชัดเจน นะครับแต่ว่าเมื่อเกิดกรณีเช่นนี้เกิดขึ้น นะครับก็เป็นเรื่องที่ คณะกรรมการดอกเตอร์รัชดาจะได้เข้าไปดูว่าจะต้องมีการ เพิ่มเติมหรือปรับปรุงขั้นตอนกระบวนการตรงไหนอย่างไรบ้างก็ คงต้องรวมถึงในเรื่องของคุณสมบัติในประเด็นที่ผู้สื่อข่าวถามด้วย
จะให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยไหมคะ
นะครับ ก็ให้ความสำคัญครับ
ว่าเหนือสิ่งอื่นใด แล้ว
เพราะว่า ยี่สิบเอ็ด ข้อนี้กฎหมายก็บังคับไว้อันนั้นเราก็เลี่ยงไม่ได้นะครับ
ตั้งแต่เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคอะค่ะ คุณจุรินทร์สามารถพูดได้เลยไหมคะว่ากรณีของคุณปริญญ์ถือว่าสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นต่อชื่อเสียงแล้วก็ความน่าเชื่อถือของพรรคได้มากที่สุดเนี้ยค่ะ
เอ่อ ต้องถือว่าพรรคได้รับผลกระทบมาก นะครับผมขออนุญาตที่จะไม่ย้อนไปถ้าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นย้อนไปถึงอดีตด้วยเกินความรับผิดชอบของผมนะครับแต่ว่า ในขณะที่ผมมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเนี่ยผมก็ถือว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่ ส่งผลกระทบต่อความเสียหายต่อพรรคมากทีเดียวนะครับ
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแอปพลิเคชัน ไลน์ อะค่ะที่มีการ โพสต์เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวของสมาชิกพรรคอย่างเงี้ยค่ะ ทางหัวหน้าพรรคอะค่ะจะมีทีท่าหรือว่าจะมีการทำอย่างไรเพื่อที่จะให้ภาพลักษณ์แล้วก็ความน่าเชื่อถือออกมา และจะมีการแก้ไขปัญหาอะไรในเรื่องชู้สาวภายในพรรคคะ
ครับ กรณีนี้อย่างที่ผมเรียนแล้วว่า ผมก็จะมอบหมายให้รองหัวหน้าพรรคนราพัฒน์แก้วทองได้เป็น ประธานในการที่จะตรวจสอบและก็สอบสวนในเรื่องนี้ นะครับแล้วก็จะมีข้อเท็จจริงปรากฏออกมาหรือผลออกมาต่อไปนะครับ
เบื้องเบื้องต้นได้มีการเช็คไหมคะว่ามันมีกรณีคล้ายๆแบบนี้อีกในพรรคจริงไหมอะคะ
ขอให้คณะกรรมการชุดนี้ได้ทำหน้าที่ก่อนนะครับ
ท่านคะทำไมทำไมจึงรอนานขนาดนี้อะคะถึงได้เพิ่งออกจะมาแถลงข่าวอะค่ะถ้าคุณชวนไม่ไม่ออกมาจี้นี่ก็ คิดจะยังไม่แก้ข่าวเหรอคะหรือยังไงคะ
ความจริง ผมได้ให้สัมภาษณ์ไปหลายครั้งแล้วนะครับ ในเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเพียงแต่ว่าอาจจะไม่เป็นเป็นประเด็นข่าวใหญ่แล้วก็เนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดผมเองก็ ไปปฏิบัติหน้าที่ในต่างจังหวัดแต่ก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วก็ได้มอบหมายให้บุคลากรของพรรคได้ออกมาแถลงข่าวหลายครั้งอยู่แล้วนะครับ
ค่ะด้วยความเคารพค่ะเนื่องจากว่ากรณีของคุณปริญค่ะเอ่อเหมือนกับว่าคนที่เป็นผู้เสียหายเขาอ้างว่า ผู้ต้องหาเนี่ยค่ะผู้ถูกกล่าวหามีการอ้างชื่อของดรศุภชัยอย่างเงี้ยค่ะไม่ทราบว่าทางคุณจุรินทร์ในฐานะหัวหน้าพรรคได้พูดคุยกับทางดรศุภชัยบ้างไหมคะเมื่อเมื่อมีการกล่าวอ้างถึงชื่อของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านชวน ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสาธารณะแล้วนะครับ ว่าท่านมั่นใจว่าดร.ศุภชัยท่าน ไม่ได้มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องและท่านไม่ใช่คนที่จะเข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมหรือใช้อำนาจอิทธิพลใดๆ นะครับ
ค่ะแต่ว่าตัวตัวคุณจุรินทร์ได้พูดคุยกับดรศุภชัยโดยตรง
ผมไม่ได้คุยกับท่านครับเพราะว่า ท่านก็ไม่สะดวกที่จะ ที่จะรับโทรศัพท์นะครับ
ต่อการเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอะค่ะกรณีนี้คาดว่าย่อมสร้างผลกระทบค่อนข้างมากค่ะสามารถพูดได้ไหมคะว่ามันจะทำให้ผลการเลือกตั้งในอนาคตเนี่ย อาจจะเป็นไปได้โดยลำบากอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ดี
ผมไม่สามารถตอบได้ตรงนี้นะครับแต่ว่าตราบใดที่ผมเป็นหัวหน้าพรรค แล้วก็ตราบใดที่คณะกรรมการบริหารพรรคชุดนี้ยังทำหน้าที่ เราก็จะต้องขับเคลื่อนพรรคให้เดินไปข้างหน้านะครับมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ต้องแก้ปัญหาและต้องไม่หนีปัญหา ในการที่จะนำพรรคไปสู่การเลือกตั้งก็เป็นหน้าที่หนึ่งที่เราจะต้องทำอย่างสุดกำลังความสามารถท่านเลขาธิการพรรคนะครับท่านรองนิพนธ์บุญญามณีและพวกเราทุกคนก็ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือเต็มกำลังความสามารถและเราก็ช่วยกันอย่างเต็มที่มีบุคลากรหลายคนที่เข้ามาร่วมกับเรานะครับเพื่อต่ออนาคตของพรรคให้สามารถที่จะเข้าไปเสนอตัวรับใช้พี่น้องประชาชนต่อไปได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าในอนาคต เราจะ สามารถที่จะได้รับเสียงตอบรับที่ดีขึ้น จากพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศนะครับแต่ต่อสถานการณ์นี้ก็เป็นสถานการณ์ที่มันก็อาจจะทำให้พรรคได้รับผลกระทบก็เป็นหน้าที่กรรมการบริหารพรรคทุกคนรวมทั้งผมด้วยโดยเฉพาะผม ที่จะต้อง ผ่านมันไปให้ได้โดย ที่จะ ขับเคลื่อนพรรคไปในทิศทางที่ดีที่สุดนะครับ
ในในส่วนขององค์ประกอบที่จะมาเป็นคณะกรรมการตรวจสอบคุณปริญนะครับ ก็มีกระแสจากภายนอกที่มองเข้ามาในประชาธิปัตย์เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เรามีองค์ประกอบทั้งคนในคนนอกหรือว่ายังไงนะครับ ที่เป็นการเตรียมการในขั้นตอนนี้ครับ
เอ่ออย่างน้อยก็ให้ดอกเตอร์รัชดาได้เป็นประธานก่อนส่วนองค์ประกอบก็อันนี้ก็ต้องเป็นไปตามข้อบังคับของพรรคนะครับที่มันมีกฎเกณฑ์กำหนดอยู่ว่าต้องปฏิบัติอย่างไร นะครับ
ในในในกระแสสังคมกระแสสังคมส่วนหนึ่งเนี่ยครับก็มีการพูดถึงความรับผิดชอบของกรรมการบริหารพรรคด้วยรวมถึงหัวหน้าพรรคคือคุณจุรินทร์ด้วย อันนี้อาจจะต้องถามตรงไปตรงมานะครับ ว่ามีการคิดกันในเรื่องของการรับผิดชอบด้วยการลาออกบ้างไหมมีการพูดคุยกันประเด็นแบบนี้ไหมจำเป็นต้องมีการพูดถึงกระบวนการในการ สรรหาหรือพูดถึงกระบวนการของกรรมการบริหารพรรคใหม่หรือไม่อย่างไรครับ
เอ่อ เราก็ได้ไตร่ตรองเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายมันก็มีสองมุม ถ้าหากว่า อยู่ๆก็ลาออกไปทิ้งปัญหาไว้ก็จะกลายเป็นการหนีปัญหา นั่นก็เป็นความไม่รับผิดชอบประการหนึ่งเพราะฉะนั้น เอ่อ เราก็ คิดกันว่าเมื่อเกิดปัญหาขึ้นแล้วเกิดในยุคเราก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหา นะครับให้เสร็จสิ้นลุล่วงไม่ใช่ปล่อยปัญหาทิ้งไว้ให้คน รุ่นต่อต่อไปหรือให้คนอื่น ต้องรับผิดชอบ
ในในตัวเรื่องของพฤติกรรมของคุณปริญเนี่ยค่ะคืออย่างที่หลายๆคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์มาว่า พฤติกรรมของคุณปริญเนี่ยเรื่องของการ เรื่องเช้าเรื่องชู้สาวเรื่อง หลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยคือหลายคนก็บอกว่า เขาก็รู้แล้วว่าพฤติกรรมของคุณปริญเป็นแบบนี้แล้วก็มีการเตือนคุณจุรินทร์แล้วรวม อดีตผู้ใหญ่หลาย ๆ คนในพรรคก็บอกว่าการที่จะเอาคุณปริญเข้ามาอยู่ในพรรคเนี่ยควรจะตรวจสอบให้ดี มีการอ้างว่าคุณจุรินทร์ก็บอกว่า ตรวจสอบแล้วแล้วก็ให้มีการไปเคลียร์ประวัติล้างประวัติก่อนที่จะเข้ามานั่งทำงานในพรรคประชาธิปัตย์อย่างเงี้ยค่ะ เราจะชี้แจง ได้ไหมคะว่า มันเป็นข้อเท็จจริงอะไรยังไงไหมคะ
ผมไม่ขอ ย้อนไปพูดในเรื่องที่จะไปพาดพิงถึงใครก็ตาม นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนก็คือ ผมมีส่วนสำคัญในการพาคุณปรินเข้ามาในพรรคอย่างที่ผมเรียนแล้ว นะครับแม้ว่ามันจะต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการของพรรคต้องมีการลงมติให้ความเห็นชอบ ก็ตามแต่สุดท้าย ผมก็ต้องรับผิดชอบ นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น บทเรียนประการหนึ่ง ในการที่เป็นที่มาที่ต้องมอบให้ดอกเตอร์รัชดาได้ไปช่วยดูนะครับว่า กระบวนการในการคัดคนพิจารณาคนต่อไปในอนาคตจะต้องแก้ไขปรับปรุงอย่างไรแล้วก็ต้องเพิ่มกระบวนการในการตรวจสอบ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นกรณีคุณปรินเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตเรียนครับ
หมายถึงว่าเรารู้อยู่แล้วหรือว่ามีคนทักท้วงแล้วใช่ไหมคะคุณจุรินทร์คะ
แต่ท่านได้ทราบก่อน เรื่องนี้ก่อนไหมคะ
ผมไม่ขอย้อนไปได้ไหมครับ เพราะว่าผมก็ได้เรียนแล้วว่า ผมเป็นคน พาคุณปรินเข้ามาในพรรคแม้ต้องผ่านกระบวนการลงมติให้ความเห็นชอบไม่เห็นชอบก็ตามสุดท้ายก็หนีไม่พ้นครับ ที่ผมก็ต้องรับผิดชอบอย่างที่ผมเรียนแล้วแล้วก็ผมก็ได้ดำเนินการอย่างที่เรียนนะครับว่าต่อไปเนี่ยพรรคก็ต้อง เข้มงวดขึ้นในเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัตินอกเหนือจาก ยี่สิบเอ็ด ข้อที่เราได้กำหนดไว้มากแล้วนะครับแต่ก็ต้องเพิ่มข้ออื่นๆด้วยซึ่งอันนี้ดอกเตอร์รัชดาจะช่วยเข้าไปดูนะครับเพื่อให้สังคมเนี่ยคลายความไม่สบายใจหรือได้มั่นใจกับกระบวนการของพรรคมากขึ้นในอนาคตนะครับ
ด้วยความเคารพค่ะท่าน ไรหลุดเรื่องชู้สาวเนี่ยค่ะ หรือกิ๊กอะที่จะทำยังไงหรือไม่หรือไม่คะ ที่ว่าจะเอาไปตรวจสอบคนที่เอาแชทมาเผยทำไมไม่เอา
ครับ
คนที่อ่าที่เขาทำความผิดมามาตรวจสอบอะคะ
ทำความผิดยังไงนะครับ
มีพฤติกรรมแบบนี้ในพรรค
พฤติกรรมพฤติกรรมด้านนี้ค่ะ
เอ่อก็ก็ผมผมเรียนแล้วว่าผมมอบรองนราพัฒน์แก้วทอง เป็นประธานคณะกรรมการในการที่จะไปตรวจสอบในเรื่องนี้ต่อไปครับ นะครับซึ่งก็ตรวจสอบได้ในทุกส่วน ที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
กรณีคลิปเสียงที่มีการพาดพิงถึงอีกพรรคหนึ่งอะครับ จะตรวจสอบยังไงครับท่าน
เอ่อเป็นกรณีที่ไม่ใช่ความเห็นพรรคนะครับ
ตอนตอนนี้เหมือนกระแสครับในภายในพรรคแบ่งออกเป็นสองสองส่วนให้เหมือนกับว่าตรวจสอบ คุณปรินด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นหวั่นใจไหมครับว่ามันจะเป็นความขัดแย้งภายในพรรคครับ
ผมคิดว่าพรรคก็มีความ เป็นเอกภาพ แล้วก็ เคารพมติ ของพรรค การถกเถียงการมีความเห็นต่างอันนี้เป็นวิถีประชาธิปไตยในพรรคที่เราไม่ได้เพิ่งมาทำวันนี้แต่เราปฏิบัติมาช้านานเพราะฉะนั้นจะเอาเรื่องความเห็นเฉพาะ ส่วนใดส่วนหนึ่งและช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งที่ยังไม่ใช่มติมาเป็นความเห็นพรรคเนี่ยมันไม่ใช่เพราะสุดท้ายพรรคจะมีมตินะครับแล้วก็ ทุกคนก็มีหน้าที่ที่จะต้องเคารพปฏิบัติตามมติครับอันนี้ขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบนะครับ
อย่างเลือกตั้งผู้ว่าที่จะใกล้ถึงนี้จะแก้สถานการณ์ทันไหมคะเพราะว่าคะแนนตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากโพลคุณคุณชัชวีตกลงไปเยอะมาก
เรื่องการเลือกตั้งกทมตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของรองผู้อำนวยการพรรคแล้วก็ทีมงานรวมทั้งตัวผู้สมัครนะครับในการที่จะเป็นผู้ดำเนินการต้องขออนุญาตเรียนว่า ผู้ที่มีตำแหน่ง ทางการเมืองหรือเป็นข้าราชการการเมืองในพรรคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผมเป็นท่านเลขาธิการพรรคท่านนิพนธ์หรือแม้แต่ท่านองอาจก็ตามก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ได้เพราะกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นฉบับนี้กำหนดไว้ต่างจากหลายฉบับในช่วงที่ผ่านมานั่นก็คือว่าแม้ส่งในนามพรรคก็ห้ามพรรคไป หาเสียงแต่ว่าผู้สมัครของพรรคและทีมงานรองผู้อำนวยการพรรคก็ทำงานร่วมกันอย่างเข้มแข็งนะครับ ส่วน ผลที่จะออกมาอย่างไรเนี่ย ผมผมก็ มั่นใจว่าทุกคนที่มีหน้าที่ก็ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วส่วนผลโพลที่ออกมาก็ก็เป็นเรื่องที่เป็นกระจกส่วนหนึ่งที่สะท้อนมันก็มีทั้ง ทั้งบวกทั้งลบนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับ
คุณคุณจุรินทร์คะจนถึงตอนนี้เนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องของคุณปรินจนถึงตอนนี้ที่คุณจุรินทร์และกรรมการบริหารพรรคทุกคนมาแถลงข่าวขอโทษแล้วก็ยอมรับในข้อผิดพลาดทั้งหมดคุณจุรินทร์คิดว่าตำแหน่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคของคุณจุรินทร์เนี่ยมันสั่นคลอนเพราะเรื่องของคุณปรินไหมคะ
ผมได้เรียนไปแล้วนะครับความจริงก็เป็นคำตอบเดิม ว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราเมื่อเรามีหน้าที่ที่จริงผมเคยให้สัมภาษณ์ นะครับ มาก่อนหน้านี้ว่าหลักของผมก็คือการเน้นเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดขณะที่เรามีหน้าที่ส่วนจะตอบเรื่องเก้าอี้สั่นคลอนไม่สั่นคลอนน่ะผมผมไม่ขอตอบ แล้วก็ผมมีหลักของผม ในการทำหน้าที่เมื่อมีหน้าที่เราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มกำลังความสามารถครับ
แต่เรื่องนี้มันก็
ท่านอื่นมีไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาให้เกียรติมา ร่วมทำข่าวครับ
คุณจุรินทร์คะแล้วเราเราจะชี้แจงกับกับท่านนายก
ขอบคุณครับ
หรือว่า
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเรียนให้ท่านนายกทราบว่าผมขอลาออกจากประธานคณะกรรมการทั้งสอง
ยังไงคะ
หน้าที่นั้นนะครับส่วนท่านนายกจะมอบหมายใครก็ไม่เป็นไรก็ให้เป็นหน้าที่ของท่านนายกครับ
ขออีกคำถามหนึ่งค่ะคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่กลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่คะเพราะว่าอีกไม่นานจะมีการเลือกตั้ง
นะครับ
ใหญ่แล้วก็การเลือกตั้งทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งสกหรือว่าผู้ว่าอย่างเงี้ยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย สร้างความสั่นคลอนและและคิดว่าเป็นเกมทางการเมืองหรือไม่คะ
ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรเนี่ย มัน ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงแต่สำหรับผมเนี่ยผมขออนุญาตที่จะไม่ตอบคำถามนี้นะครับและไม่ขอให้ความเห็นในคำถามนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ